สวัสดีนะครับ ผมวายอาข่าในเกาหลีนะทุกคนสำหรับวันนี้นะนี่กำลัง กลับกลับห้องนะทุกคนเลิกงานเนาะเลิกงานตีสามกว่านะกลับห้องนะทุกคน อากาศหนาวมากวันนี้หิมะตกนะ หิมะตกตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วมั้งทุกคน อันนี้ก็คือมาถ่ายให้ดูระหว่างที่เรากลับห้องนะคือยังดีนะตอนที่กลับ คือตกเสร็จแล้วนะ ตอนทำงานเมื่อกี้เนี่ยโหหิมะตกลมแรงมากนะแต่ว่าตอนนี้ก็ หิมะตก หยุดแล้วนะทุกคนแต่ก็ยังมีร่องรอยที่ตกไว้อยู่นะทุกคนดู โอ้โหดูนะ เอาสกูตเตอร์นะฮะกลับห้องทุกคน ดูมันแข็งเลยนะเนี่ย ถนนก็ตอนนี้ก็โล่งเลยนะทุกคนตีสามกว่านะฮะไม่มีใครอยู่เลยดู ดูครับสกูตเตอร์คู่ใจ โอ้ อันนี้คือเสียงเสียงเหยียบหิมะนะทุกคนมันแข็งอ่ะ โอ้ยอากาศหนาวหนาววันนี้วันเสาร์วันเสาร์ก็ต้องทำโอโอ้โห ไม่รู้ให้ทำอะไรเยอะแยะไม่รู้โรงงานนะ นี่พอออกมาถนนใหญ่ก็ กล้องชัดขึ้นหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้แสงไฟสีเหลืองเนาะ ดูฝั่งนู้นก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นนี่นะทุกคน เบรกก็ไม่ได้ทุกคนเนี่ยแข็งเลย อุ๊ยโอ้โห โอ้โห นี่ โอ้ขึ้นไม่ได้อีก ทีนี้ก็ต้อง ดันซะแล้วขึ้นมาผิดทางอีก โอ้ยไม่ใช่เส้นนี้นี่หว่า โอ้ หนาวเลยทุกคน ค่ำๆคืนๆไม่มีใครอยู่ด้วยเนี่ย ดูดู หิมะหนามากนะ ดูทุกคน อ่ะอันนี้คือหน้าบ้านเรานะทุกคนเนี่ยหิมะหนามากทุกคนดูดิ ตอนกลางคืนด้วยไม่มีใครเลยเนี่ยมีอยู่คนเดียว ก็ตื่นเต้นทุกปีนะทุกคนเจอหิมะก็ตื่นเต้นทุกปีนะครับ ดู เราต้องกลับเส้นนี้นะเนี่ย โอ้โหสกูตเตอร์ขึ้นไม่ได้อีกต้องดันอีก ดูดิมันหนามากนะทุกคนเนี่ย ดู หนาวมากหนาวมากกลับถึงห้องแล้วเดี๋ยวก็กลับไปนอนแล้วทุกคน หนาวหนาว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะทุกคนมาถ่ายให้ดูแค่สั้นๆนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย